คือผมจะใช้ชีวิตอยู่ที่แมปนี้เลยครับ ถ้าไม่จำเป็นผมก็จะไม่ออกนะครับ เอ้ย ถ้าไม่จำเป็นผมก็จะไม่เล่น เซิร์ฟอื่นนะครับ เดี๋ยวจะมีการพาชมเซิร์ฟ ชมเซิร์ฟเวอร์กันนิดหน่อยครับ หิวหิวหิวละหิวละตอนนี้ ในตัว Minecraft นะครับ โอ้ แป๊บหนึ่งครับ โอเค ก็ยังแหลกอยู่ ช่างมันก่อนครับ ก่อนอื่นครับ รอต้นไม้โตครับ หมดแล้วดิน ถางหญ้า โอ้ได้แล้ว อันเดี๋ยวเราจะไปเอาต้นไผ่กันนะครับ เดี๋ยวขอขับเรือกัน ไปกันเบย โอ้ย ตาย ลงก่อน ถ้าเกิดมีเสียงเหมือนลมพัดหรือว่าอะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็คือบ้านผมมันอยู่สูงครับ ลมพัดเย็นสบายครับ ไข่ วัวอะไรไม่มีเลย เบื่อจริง ไม่มีวัวเบย นะครับ ขอไปดูให้ครบดีกว่า นะครับ นะ ก่อนนั้นนะครับที่ผมมา ใช้เปล่าเนี่ย ไปต่อเลยนะครับ เฮ้ย อุ้ย เรือแตกนะครับ เอาเดี๋ยวขอปิดเฟซแป๊บนึงนะครับ เดียวแป๊บเดียว เกาะนี้ไม่มีอะไรมากครับ ย่า สร้างบ้านต่อครับ คลิปนี้ครับพอสร้างบ้านเสร็จผมก็จะจบคลิปทันทีนะครับ ก็คืออันที่จริงแมปมันก็น่าจะมี ไอ้พวกหัวหมูอะไรอย่างนี้มาบ้างครับ บางทีนะครับ แอปเปิลไม่ drop หรือว่าหา ไม้ต้นไม้ไม่เจอไม่มีกล่อง ในไม้ต้นไม้หาของกินไม่เจออย่างนี้ก็อาจจะ ตายหาได้นะครับ ของก็อาจจะตกหายเกลี้ยงนะครับ มืดแล้ว ผมจะตั้งชื่อคลิปนี้ว่า เอาชีวิตรอดในแมปเกาะล้าง EP ตอน เอ้ย ไม่ใช่ EP ตอนที่1นะครับ ไม่ อันนี้ไม่เกี่ยวกับ EP นะครับ EP อยู่อีกเซฟหนึ่งนะครับ โอ้ย ย้ำนะครับ อันนี้ไม่มีมอส ผมนี่เทมนะครับ นี่คือ ได้ยินหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ตอนนี้ผมกดตัว O นะครับ มันก็ไม่ขึ้นครับ เพราะว่าผมไม่ได้ลงครับ สูงสุดแค่ตรงนี้พอ โอ๊ย เอาก็ส่วนใคร อยากแนะนำให้ผมไปเล่นเซิร์ฟไหนก็ บอกมาได้นะครับ ใน description หรือว่าแสดงความคิดเห็น ก็บอกมาได้นะครับ โอ้ย หรือไม่แน่ถ้าตายผมก็จบคลิป นะครับ ว้าว ตัวยากตัวเย็นแท้ เริ่มหายแหลกแล้วนะครับ
วันที่ใจต้องการ
เปิดเพลง คลายเครียดนิดหน่อยครับ ก็คือผมก็เล่น Dragon Nest นะครับ
ที่เป็นมือฉันและยามหลับฝันเหมือนเป็นของเธอ
Dragon Nest
เสียงที่เธอกระซิบพูดคำว่ารักยังได้ยินเสมอ เธอเป็นดังเงาในเขตของเราความรักซึ่งกันและกันในวันที่ทุกข์ใจเธออยู่ตรงนี้ยังอยู่ที่นี้เธอยังอยู่ข้างเคียงกันในวันที่ฉันเดียวดายขาดใครสักคนคนที่หามานานสักคนที่เคยว่ามีจริงเพียงแค่ในฝันใครสักคนคนที่รอมาทั้งชีวิตสุดท้ายที่เจอสุดท้ายคนนั้นคือเธอเธอมันเงาแม้ค่ำคืนที่มันมืดมิดไม่มีใครยังรู้ว่ามีเธอเธอผู้เดียวที่ยังอยู่เสมอขอบคุณที่มาด้วยกันจนถึง
Pickaxe ครับ pickaxe cobblestone pickaxe wooden pickaxe ไปก่อน
คืนที่ไฟสลัวเธอเป็นดังแสงทำให้มองเห็น
พอไหมเนี่ย พอครับเป๊ะๆ
เธอมันลมที่พัดให้เรือชีวิตลอยไปถึงฝั่งฝัน เธอเป็นดังเงาในเคียงเรา
เดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ซึ่งกันและกันในวันที่ทุกข์ใจเธออยู่ตรงนี้ในนาทีนี้เธออยู่ข้างเคียงกันแม้วันนี้เธอลาไกลใครสักคนคนที่หามานานสักคนที่เคยว่ามีจริงเพียงแค่ในฝันใครสักคนคนที่รอมาทั้งชีวิตสุดท้ายได้เจอสุดท้ายคนนั้นคือเธอเธอมันเหงาแม้ค่ำคืนที่มันมืดมิดไม่มีใครรู้ว่ามีเธอเธอผู้เดียวที่ยังอยู่เสมอขอบคุณที่มาด้วยกันจนถึงวันสุดท้าย
มาแล้วครับมาแล้ว รู้สึกว่าเสียงเพลงจะดังไปนะครับ ต่อกันเลย
ใครสักคนคนที่หามานานสักคนที่เคยว่ามีจริงเพียงแค่ในฝันใครสักคนคนที่รอมาทั้งชีวิตสุดท้ายได้เจอสุดท้ายคนนั้นคือเธอเธอมันเหงาแม้ค่ำคืนที่มันมืดมิดไม่มีใครรู้ว่ามีเธอเธอผู้เดียวที่ยังอยู่เสมอขอบคุณที่มาด้วยกันจนถึงวันสุดท้าย
Cobblestone ครับผมจะมาทำ pickaxe กับ ที่อะไรวะ ไม้หมด สวย โอ้ ยังมีไม้หมดอีก ไอ้หี ผี ฮาร์ดไปเลยผีไม่เห็นเกิดปะ โอ้ยโอ้ย เฮ้ยจะตายแล้ว เด็ก โอ้ย วัก เอื้อ เอื้อ เอื้ออ้าวอ้าว เอื้อ พอยังโอ้ยตายแน่เลย ใครเตะโก <laughs> ตายปุ๊บจบคลิปทันที ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับด้วยการละ จากลาของผมนะครับเดี๋ยวรอดู เอือ กระจายครับกระจาย โอ้เกิดที่เดิมด้วยดีดี ของเดี๋ยวของหายครับเดี๋ยวของหาย ผมก็มีแฟนเพจนะครับแฟนเพจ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  โอ้ยหัว ต่อเลยต่อเลยครับไม่จบคลิปไม่มีจบต่อ ผีไม่เห็นมาวะ ไม่กลัวไงวะ ไม่เข้าใจนะครับ
เมื่อรักเปลี่ยน เหลือเธอที่ยังเหมือนเดิมหัวใจ เมื่อเพียงไหนที่เฝ้าคอย เธอรักคงไม่กลับมาอีกแล้ว ปล่อยวันนี้เธอแค่ปล่อยวันนี้เธอเข้าใจสักที วันที่โลกทั้งใบมันเปลี่ยนเธอก็คงต้องปล่อยพอสักทีอย่าทนรั้งมันเอาไว้ อยากจะร้องก็ร้องร้องให้กับการร่ำลา ร้องสักครั้งร้องให้กับคนที่คงไม่กลับมา
เฮ้ยซอมบี้ เพิ่งมาเพิ่งมาไอ้เหี้ย มา มา กว่าจะมาได้โอ้ ดูดิ เช้าแล้ว โอ้ เบื่อเบื่อ โอ้ยไม้ไม่โตสักที เอาขอจบคลิปครับจบคลิป เดี๋ยวพอไม้โตผมก็จะมาอัดต่อนะครับ โอ้ย เดี๋ยวอีกแป๊บนึงอีกแป๊บนึง เต้นรอครับเต้นรอ โยโยโย โย วัน มาครับ <coughs> จบคลิปครับ สวัสดีครับ